สวัสดีครับ วันนี้ Sawasdee Land&Home นะครับจะพาท่านไปพบกับบ้านสไตล์โมเดิร์นหลังนี้กันครับ บ้านหลังนี้นะครับตั้งอยู่ในโครงการอยู่บนถนนวงแหวนรอบที่สามนะครับแยกแม่กวงนะครับจังหวัดเชียงใหม่ หน้าบ้านนะครับมีโรงจอดรถขนาดกว้างในร่มนะครับปูพื้นทรายล้างนะครับรองรับรถยนต์ได้ถึงสองคันพร้อมกันนะครับพร้อมรั้วไฟฟ้าเปิดปิดอัตโนมัติด้วยรีโมทนะครับตัวบ้านนะครับออกแบบได้เรียบหรูหน้าบ้านกว้าง บ้านหลังนี้นะครับมีทั้งหมดสี่ห้องนอนสามห้องน้ำนะครับผม บ้านหลังนี้นะครับตั้งอยู่บนที่ดินขนาด หกสิบสี่จุดหก ตารางวานะครับ เงียบสงบและมีความเป็นส่วนตัวสูงเลยนะครับ พื้นที่รอบบ้านนะครับมีการต่อเติมเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมนั่งเล่น outdoor นะครับแถมพื้นรอบบ้านนะครับยังปูไม้ระแนงนะครับผมให้เรียบร้อยเลย มุ้งกันสาดก็ติดตั้งให้เรียบร้อยเช่นกันครับผมมีโซนซักล้างและพื้นที่อเนกประสงค์ครบเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีตู้จดหมายนะครับมุมทิ้งขยะนะครับผมที่จัดสรรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในโครงการนะครับมีสโมสรกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำหรือฟิตเนสนะครับผมเหมาะกับการพักผ่อนอาศัยแบบครอบครัวนะครับ และที่สำคัญนะครับพื้นที่ที่ตั้งบ้านหลังนี้นะครับน้ำไม่ท่วมแน่นอนครับไม่ว่าฝนจะตกหรือพายุเข้านะครับก็หายกังวลได้เลยครับ เมื่อเข้ามาในบ้านนะครับสิ่งแรกที่จะเจอนั่นก็คือห้องนั่งเล่นที่กว้างมากๆเลยครับพร้อมกับโซฟาขนาดใหญ่ทีวีจอใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผม ถัดมานะครับก็จะเป็นพื้นที่รับประทานอาหารหรือมุมพักผ่อนนั่นเองนะครับ บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านท้ายซอยนะครับเพื่อนบ้านน่ารักมากๆเลยครับบรรยากาศสงบ ต่อมานะครับก็จะเป็นห้องครัวในตัวบ้านนะครับที่ต่อเติมพร้อมใช้งานนะครับมีเคาน์เตอร์บาร์เตาแก๊สฮูดดูดควันนะครับและก็ชั้นเก็บของครบนะครับเหมาะทั้งทำอาหารและสังสรรค์ในบ้านเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าครบจริงๆครับผม ถัดมานะครับก็จะเป็นห้องนอนชั้นล่างนะครับเหมาะกับผู้สูงอายุนะครับหรือเราจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้เช่นกันนะครับผม เดินต่อมาอีกนิดนะครับ เราก็จะเจอบันไดนะครับ แล้วใต้บันไดนะครับ ก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง แล้วก็ที่เก็บของใต้บันไดอีกหนึ่งห้องครับผม พอขึ้นมาชั้นสองนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนนะครับผม ห้องนอนแรกนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนที่ขนาดพอเหมาะนะครับ อากาศถ่ายเทดี มีหน้าต่างรับแสงธรรมชาตินะครับ พร้อมกับ built-in บางส่วนนะครับผม ถัดมานะครับ ก็จะเป็นห้องที่ built-in ทั้งห้องเลยนะครับ ตกแต่งสวยใช้งานได้จริงนะครับ เหมาะสำหรับเด็กๆ หรือจะใช้เป็นห้องทำงานก็ได้เช่นกันนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าทุกห้องนอนนะครับ กว้างมากๆเลยนะครับ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยคือเยอะมากๆเลยครับ บ้านหลังนี้ พอออกมานะครับ ข้างนอกก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับ และท้ายสุดนะครับ ก็คือห้องนอน master นะครับ บอกได้เลยว่า built-in ทั้งห้องนะครับผม ที่มาพร้อมกับห้องแต่งตัวในตัวห้องนอนเลยนะครับ ผมมีตู้เสื้อผ้า built-in ขนาดใหญ่นะครับ เรียกได้ว่าครบครันและสวยงามมากๆเลยนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ แถมเครื่องใช้ไฟฟ้าครบไม่ว่าจะเป็นทีวี ห้าสิบห้า นิ้ว แอร์ สี่ ตัว ตู้เย็น เครื่องซักผ้า ไมโครเวฟ รวมถึงอุปกรณ์เครื่องครัว และประตูล็อกแบบดิจิตอลนะครับ อีก สอง จุดนะครับ หากท่านใดนะครับกำลังมองหาบ้านที่ตอบโจทย์การอยู่อาศัยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าบ้านหลังนี้คุ้มสุดๆแล้วครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูบ้านข้างๆนะครับ ที่เราต่อเติมเสริมขึ้นมานะครับผม ส่วนด้านล่างของโซนนี้นะครับ เราสามารถใช้เป็นห้องเก็บของได้ หรือจะใช้ประโยชน์อย่างอื่นก็ได้เช่นกันครับ เพราะมีพื้นที่ที่กว้างมากๆเลยนะครับ พอเราขึ้นมาชั้นสองนะครับ เราก็จะเจอห้องนอนหนึ่งห้องนะครับ พร้อมมีโถงตรงกลาง แล้วก็มีห้องน้ำในตัวอีกหนึ่งห้องครับผม เหมาะสำหรับเป็นที่พักแม่บ้านนะครับ หรือจะทำเป็นโฮมออฟฟิศก็ได้เช่นกันนะครับ หากท่านใดนะครับสนใจสามารถติดต่อได้ที่ข้อมูลที่อยู่ด้านล่างเลยครับ วันนี้ Sawasdee Land&Home ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ